สวัสดีครับทุกคนครับ ทุกคนงานงอกแล้ว โหลดเนี่ยใส่มาก็ไม่ได้เยอะนะ แต่ว่าปัญหาคือตู้นี้ครับ สามารถแบกรองรับน้ำหนักข้างหน้าได้แค่ สองหมื่น ข้างหลัง สองหมื่นแปดพัน ซึ่งเวลาโหลดจำพวกชนิดแป้งเนี่ยครับ มันจะเอ่อไหลของมันจะไหลแล้วมันทำให้หนักหน้า ซึ่งตอนนี้ข้างหลังผมมีที่ว่างนะ แต่ข้างหน้าผมหนักมาก ผมต้องพยายามหาเนินกระแทกเมื่อวานนี้ก็ได้แล้วหน่อยนึงนะ ก็คือค่อนข้างกำลังโอเคเลย แต่ตอนนี้เข้าเมืองบ่อยก็จะมีการเบรกไฟแดง พอเบรกไฟแดงเสร็จของแค่มาข้างหน้านิดเดียวครับ น้ำหนักก็ขึ้นมาเกินอีกแล้ว แล้วปัญหาคือตอนนี้อีกประมาณสิบไมล์ข้างหน้าด่านเปิดครับ เป็นด่านแรกแล้วก็ด่านสุดท้ายของของโหลดนี้นะ ก็ตอนนี้ก็กำลังหาดูเส้นทางครับว่าจะอ้อมดีไหมเพราะว่าเมื่อวานนี้ผมผ่านด่านนี้นะ เรียกทุกคันครับ ผมก็เลยค่อนข้างเสียวนิดนึงนะ เพราะว่าถามว่ามันเกินเยอะไหมมันก็เกินไม่ได้เยอะหรอก สมมุติเขาให้สิบเจ็ดตัน ผมอาจจะเกินมาประมาณสิบเจ็ดตันนิดๆครับ สิบเจ็ดตันนิดๆ ก็เลยไม่อยากเสี่ยง แต่ว่าเดี๋ยวจะลองดู exit หน้าทางออกหน้าเนี่ย เราจะหาเนินกระแทกดู ถ้ามันกลับไปก็โอเคฮะ แต่ถ้ามันไม่กลับ ผมจะต้องอ้อมครับ เพราะว่าไม่อยากเสี่ยงนะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูครับ เดี๋ยวเราจะมาหาดูเนินนี้ดิ มันมีเนินบ้างเปล่า อย่าบอกนะถนนเรียบ มันเรียบอ่ะทุกคน มันไม่มีเนินอ่ะ เราต้องหาเนินครับ ถ้าตรงพื้นเรียบๆอย่างนี้กระแทกไม่ไป เพราะว่าตู้นี้แบกข้างหน้า
Left to Illinois one seventeen.
ตู้นี้มันแบกข้างหน้าได้น้อย เราต้องหาเนินจริงๆ เพื่อของไปข้างหลัง เพราะตอนนี้ของข้างหลังก็สูง ข้างหน้าก็สูงครับ คือเรามีที่ไม่ได้เยอะมาก
In one half mile, turn right on East Peoria Street.
ไม่มีเนินทุกคน สงสัยจะต้องอ้อมครับ เห็นไหมมันขึ้นไปหน่อยนึงครับ น้ำหนักที่เพลาขับ ข้างหลังมีที่ว่างนะ แต่ปัญหาคือเราทำยังไงจะให้มันไปข้างหลังได้ คือปัญหานี้ทุกคนจะไม่เกิดกับทุกตู้ทุกตู้นะครับ มันจะแล้วแต่บางประเภทตู้ อย่างตู้เนี้ยแย่ที่สุดเลยในการโหลดแป้ง เพราะว่าแบกข้างหน้าได้น้อยสุดครับ ก็คือตัวเนื้อเนื้อตู้นะ ตู้เนี้ยหนักข้างหน้าอยู่แล้ว ทำให้เราใส่ของข้างหน้าได้น้อย แล้วโหลดแป้งเนี่ยครับเขาไม่ได้แยกไงเขาไม่ได้โหลดจากข้างบนว่า เอ้ย ห้องนี้ข้างหน้าบังคับเท่านี้นะ ข้างหลังเท่านี้นะ คือเขาจะใส่รูเดียวครับ คือรูสาม แล้วของก็จะไหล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 อะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นตู้อื่นเนี่ย ถ้ามันแบกข้างหน้าได้เพิ่มกว่าอีกหน่อยนึงอะนะ เราก็จะออกมาโอเค แต่คือตู้เนี้ยมันไม่โอเค
Continue on I seventy-four.
เอ้ย ดูนี่กดขึ้นไปเกือบเจ็ดสิบปอนด์ ปกติรถผมจะอยู่หกสิบห้าอันนี้เจ็ดสิบนิดๆนะ นี่นะปัญหาของงานนี้ครับ ยากที่จะควบคุมแยกน้ำหนักแต่ละเพลา ถ้าเราไม่ได้ไปโหลดในสถานที่ที่ เอ่ออย่างอย่างอื่นนะบังคับได้ครับ เกลือทรายอย่างอื่นเนี่ยบังคับได้ แต่พวกจำพวกแป้งเนี่ยครับ บางที่เขาก็เป่าจากข้างหลัง อะไรอย่างเงี้ยทำให้เราควบคุมน้ำหนักแยกของเพลาได้ยากขึ้น อันนี้คือเราใส่น้อยแล้วนะ ผมใส่น้อยกว่าปกตินะ ปกติจะใส่ สี่หมื่นแปดพัน หรือ ยี่สิบสี่ ตัน อันนี้ใส่แค่ ยี่สิบสาม ตันครึ่งครับ เพราะว่ากลัวเรื่องน้ำหนักเกิน แต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้เป็นคนบอกเขานะ คือเขาใส่มาเองครับ เพราะว่าเหมือนที่โหลดเขาก็รู้แหละ อะไรอย่างเงี้ย ว่าจะใส่น้อยลงอะไรเงี้ยครับ เพราะว่ามันจะเกิดปัญหาการหนักหนักข้างหน้า แต่ถ้าผมเอาตู้อื่นมานะ ข้างหน้าได้ สองหมื่นหนึ่งพัน อย่างเงี้ย ข้างหลัง สองหมื่นเจ็ดพัน ก็โอเคเลย คือเบิกบวกข้างหน้าเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นพันปอนด์ แต่อันเนี้ยข้างหน้าได้แค่ สองหมื่น ปอนด์เอง ข้างหลัง สองหมื่นแปดพัน นี่ผมก็เอาโหลดไปส่งที่เมืองดิคาเตอร์ครับ รัฐอิลลินอยส์ เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันครับ โรงงานใหญ่มาก เอาเป็นแป้งเอ่อ soy flour นะ หรือว่าถั่วเหลืองฮะ อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ สิบกว่าองศา สิบหก สิบเจ็ด ผมได้เบิ้ลโหลดอย่างนี้นะครับ ไปกลับ สามเที่ยวมั้งครั้งหน้าเนี่ย โหลดหน้านี้ด้วยเหมือนกัน คือไม่ต้องล้างแท้งครับ ไปส่งล็อกรหัสกลับไปรับ มาส่งล็อกรหัสกลับไปรับ วิ่งวนครับ น่าจะจ่ายโอเคครับผม เป็นเอ่อเนี่ย แป้งถั่วเหลือง จำพวกแป้งนี่ส่วนมากโอเคเกือบหมดครับ โหลดไหนก็ได้ โอเคทุกคน แล้วเราจะออก Exit นี้ จริงๆอะครับ มันเกินไม่ได้เยอะนะ น้ำหนักรวมไม่ได้เกินครับ ปัญหาของเราตอนนี้คือน้ำหนักเพลาของเพลาขับ แค่นั้นเองครับ เกินมาไม่กี่ร้อย ไม่กี่ร้อย ไม่กี่ร้อยโลหรอก แบบสองสามร้อยโลได้มั้งครับ
Turn left on East twenty fifty North Road.
โชคดีนะมันมีทางอ้อม ถ้าบางทีมันไม่มีนะครับ มันก็เนาะ ก็จบครับ แต่ว่าจริงๆอ่ะบางด่านเขาก็ให้ครับ เพราะว่าเขารู้ว่ารถงานอย่างผมเนี่ย มันเป็นเหตุสุดวิสัย คือเราไม่สามารถทำอะไรได้นะ มันเป็นเหตุแบบ นี่จริงๆอะทุกคน งานอย่างผมอะ บางที่ผมเคยเกินเป็นพันปอนด์อะเขาไม่ว่าอะไรนะ เพราะเขารู้ครับ เขารู้ว่าเราทำอะไรไม่ได้ มันบางทีเราเบรกมั่งอะไรมั่งของมันต้องมาไง ล้อเราไม่ได้สามารถสไลด์เพื่อแก้น้ำหนักได้ครับ มันก็จะ
In three miles, arrive at ninety-one fifty-seven U S Highway one sixty-two on the right.
แต่เราต้อง เข้าไปในเมืองนิด นึง ข้างหน้าเนี่ยครับเป็นด่าน งานสไตล์อย่างผมก็จะเป็นปกติทุกคน คนก็จะทำกันบ้างเป็นปกติครับ เพราะว่า มันเหมือนงานแท้งอ่ะทุกคน งานน้ำอ่ะ ของเหลวอ่ะ เราทำอะไรไม่ได้อ่ะ ขึ้นตาชั่งแยกน้ำหนักเพลาจะไปแยกยังไง เพราะของเหลวมันเคลื่อนไหวใช่ไหม มันเป็นเหตุสุดวิสัยครับ แต่ว่าเราก็ไม่อยากเสี่ยงเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะ เราก็ไม่เสี่ยงดีกว่า ถ้าเรามีตัวเลือกอ้อมได้เราก็อ้อม แต่ว่าบางด่านเขาก็ไม่เคยพูดอะไรนะ ผมถามคนในบริษัทเคยเกินบ้างไหม เขาก็บอกเกินเกิน อะไรเงี้ย แบบนิดหน่อยอะไรเงี้ย ไม่ไม่เป็นไร แต่ถ้าแบบนิดหน่อยสมมติว่าพันปอนด์อย่างเงี้ยครับ ถ้าไปเกินพวกแวนหรือตู้ตู้ตู้เย็นอ่ะอาจจะโดนนะ เพราะว่าล้อเขาอ่ะสามารถแก้ไขได้ มันก็เลยข้ออ้างไม่ได้เยอะ แต่งานผมเนี่ยล้อมันไม่สามารถสไลด์แก้น้ำหนักได้ครับ ข้ออ้างมันก็พอมีได้อะไรเงี้ย แต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่า ผมไม่อยากเสี่ยง <laughs> ยอมอ้อม <laughs> เอาจริงนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกของผมหรอก <laughs> แต่ว่าจริงๆเออ ถ้าเป็นแบบบ้านเราโอเคเลยนะคน เอาแค่น้ำหนักรวมอะน้ำหนักรวมผมไม่เกินเลย ต่ำกว่าเยอะมาก ต่ำกว่าตั้งตันกว่าครับ น้ำหนักรวมนะ เขาให้เออ แปดหมื่นอะผมออกมาแค่เจ็ดหมื่นเจ็ดเองครับ เหลือตั้งสามพันปอนด์ จริงๆเราไม่ได้มีปัญหาเลยน้ำหนักรวม <laughs> ปัญหาคือน้ำหนักเพลาหน้า แล้วเมื่อวานอ่ะ นึกในใจอยู่ผมต้องเติมน้ำมันไง เพราะว่าผ่านปั๊มที่ชอบ น้ำมันเนี่ยร้อยแกลลอนเนี่ยขึ้นมาตั้งแปดร้อยปอนด์ครับ แต่ว่าผมก็เออเติมมาดีกว่าช่างมัน ถ้ามันไม่นี่อ่ะผมคือผมซูมดูแผนที่ไปแล้วว่าเออมันมีที่อ้อมนะ เราก็เติมไปก่อน ถ้าด่านปิดเราก็ไป ถ้าด่านเปิดเราก็อ้อมแค่นั้นเอง แต่ผมว่าถ้าผมไปอ่ะเขาก็อาจจะไม่พูดอะไรหรอกครับ เพราะว่ามันมาหนักหน้าเนี่ย เราอ้างได้ว่าเราวิ่ง แล้วเราเบรกแรงครับ สินค้าเลยไหลมาข้างหน้า เนี่ยการขนเห็นไหมทุกคน ข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างเช่นหางชนิดของหางเนี่ย ถ้าผมเชื่อไหมในบริษัทผมมีอยู่ สี่ห้า ชนิดนะ ถ้าผมขนหางอื่นนะครับ โหลดนี้จะไม่มีปัญหาเลยครับ เพราะว่าหางอื่นอ่ะ สามารถใส่ข้างหน้าได้มากกว่าหางนี้ หางนี้เป็นหางเดียวที่ ใส่ข้างหน้าได้น้อยที่สุด ก็เลยเกิดปัญหาหนักหน้าท้ายเบา แต่ถ้าหางอื่นเนี่ยมากได้แค่หนึ่งพันปอนด์อ่ะ ผมโอเคเลยเนี่ย เพราะว่าผมเกินมาไม่ถึงพันปอนด์ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ครับผม
Miles, arrive at ninety-one fifty-seven U S Highway one fifty, on the right.
ปกติด่านเนี่ยครับ ถ้าเจอคนที่ตำรวจนิสัยดีหรือบางที่นะครับ เขาก็จะให้เราไปแก้ก่อนนะทุกคน อย่างถ้าตู้แห้งตู้เย็นครับ ที่เคยเคยโดนอย่างเงี้ย ให้แก้ก่อนก็คือ แก้ก่อนก็คือให้เราวนไปครับ แล้วก็ไปสไลด์ล้อเพื่อกระจายน้ำหนัก แต่หางผมเนี่ย ให้ผมไปแก้ที่ไหนผมก็แก้ไม่ได้ เพราะว่า ถ้าไม่มีเนินให้ผมดีๆนะ ผมแก้ไม่ได้ เพราะว่าล้อผมอ่ะมันอยู่ตายตัวครับ เพลาของเทรลเลอร์ตายตัว โหลดนี้ก็ จ่ายโอเคครับ แค่สามร้อยกว่าไมล์นะ แต่ว่าตีไปแล้วก็ตีกลับ ตีไปตีกลับ ก็โอเค เสียงเดียวเส้นทางไม่ค่อยดีฮะ ขรุขระเยอะไปหน่อย เอ้ยออกมาก็โอเคนะนี่ <laughs>
In one quarter mile, arrive at ninety-one fifty-seven U S Highway one
เออ ทุกคนเห็นเขาว่าวันนี้พายุจะเข้าครับ พายุจะเข้า อาจจะมีทอร์นาโด เราต้องรีบลงของครับ รีบตีกลับ
Two and three quarter miles, turn left on I seventy-four.
นี่ด่านมันอยู่ตรงนี้ นี่ นี่ด่านมันอยู่นี้ทุกคน เราเลยมาเห็นไหมอ้อมแล้วไปลง อันนี้ผมบังคับเส้นทางไว้ตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เพราะผมรู้ว่ามันมีด่านหนึ่ง ผมก็เลยเปลี่ยนบังคับเส้นทางไว้ตั้งแต่แรกแล้วครับ กะหาดูแผนที่สำรองแล้วว่าถ้าไม่ถ้าด่านเปิด ผมรู้ได้ไงว่าด่านเปิด ผมใช้แอปครับ มันมีแอปรถบรรทุกที่คนขับรถบรรทุกจะ report ว่าเวลาผ่านด่านปุ๊บด่านเปิดอยู่หรือปิดอยู่ เขาจะ report ครับ เป็นไฟเขียวคือเปิด report เมื่อกี้ผมดู report เมื่อสองนาทีที่แล้ว ก็เลยทำให้ผมรู้ว่าด่านเปิด เดี๋ยวหลายๆคนจะบอกโอ้ยทำผิดกฎหมาย มันไม่ได้ผิดทุกคนคือถามว่าผิดไหมมันก็ผิดที่เกินเพลาแต่มันไม่ได้เกินเยอะครับ คือน้ำหนักรวมเราอ่ะไม่ได้เกินรถเราไม่ได้หนัก แต่มันดูผิดเพราะว่าด้วยกฎหมายที่เขาแยกเพลาเนี่ยครับ มันจุกจิก มันจุกจิกมาก ถ้าอย่างเป็นงานตู้แห้งตู้เย็นทำไมเขาแยกได้ คนโหลดของเขาก็รู้ครับ น้ำหนักแพลเลตไหนหนักเท่าไหร่จัดเรียงไว้ข้างหน้าข้างหลังให้คนขับพอที่จะแก้ได้ มันก็จะมีตัวเลือกไองานผมนี่มันไม่มีตัวเลือกครับ มันสุดวิสัยจริง ๆ คือมันเขาก็รู้แหละตำรวจเขาก็รู้แหละจริงๆแล้วอะแต่แค่ว่าเราอย่างที่ผมบอกเราไม่อยากเสี่ยงแค่นั้นเอง
One and a quarter miles, turn left on I seventy-four, then turn right.
เรามีทางอ้อมได้ทำไมเราต้องเสี่ยง ใช่ไหม ไม่อยากเสียคะนงคะแนน หรือไม่ถ้าผมมีเครื่องปั่นไฟนะ มันก็จะหนักเพิ่มขึ้นมา แต่เขาอนุโลมให้ห้าร้อยปอนด์แต่เครื่องปั่นไฟจริงๆหนักแค่สามร้อยปอนด์ครับหนักแค่สามร้อยปอนด์หรือว่าถ้าผมปล่อยน้ำมันมาให้เกือบเกลี้ยงถังนะ ผมก็จะ save น้ำหนักไปได้ครับ save น้ำหนักไปได้อยู่ แต่เอาจริงๆถามว่าผมเคยเข้าไหมด่านแบบน้ำหนักเกินเพลาเคยนะ แต่ว่าเขาไม่พูดอะไรครับ เพราะว่าเส้นทางนั้นอ่ะ บริษัทผมวิ่งผ่านบ่อยมาก เขาก็เจองานของบริษัทผมมาวิ่งผ่านเป็นประจำอะไรเงี้ย แล้วหางแบบประเภทนี้ก็วิ่งผ่านเยอะ เขาก็คงแบบรู้แหละครับว่าหางอย่างเรามัน มันทำอะไรไม่ได้อ่ะ ผมเกินมาพันปอนด์มั้งรอบไปแล้วเขาก็ไม่ว่าอะไรนะ
Turn left on I seventy-four, then turn right.
One hour later.
โอเคฮะทุกคนตอนนี้ก็เดินทางมาถึงโรงงานแล้วครับ เป็นโรงงานที่ค่อนข้างใหญ่ฮะ
In one quarter mile, turn left.
เอ่อเดี๋ยวเราจะเข้าไป เช็คอิน คิดว่าน่าจะรอนานอยู่ครับที่นี่นะ ถ้ามีรถก็คันละเกือบสองชั่วโมงครับ แต่รอบที่แล้วผมเอ่อมานี่ เมื่อคืนไหนวะ คันแรก สองชั่วโมง คันผมลงแค่ชั่วโมงเดียว ทางเข้า
Turn left.
เนี่ยฮะ เดี๋ยวขอตัวไปเช็คอินครับ นี่ครับ เช็คอินเรียบร้อยกับป้อมรปภเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน แล้วก็หลังจากเข้าไปเราต้องไปจอดรอครับ แล้วก็ จะมีเอ่อเราต้องโทรหาคนครับ โทรหาคนแล้วเดี๋ยวเขาจะบอกให้เราเข้าไปมั้ง เนี่ยมันมีทั้งหมดสามไซโลครับ ไม่รู้อ่ะ ของใครของใครมั่ง เดี๋ยวเราจะไปจอดรอ นี่ครับ เราจะมาจอด standby กันตรงนี้ก่อน จอดรอลืมเลยนะ แต่มันจะมีทั้งหมดสามที่แล้วไม่รู้ใครรอใครมั่ง แต่ของผมน่าจะไปตรงนู้นครับ เดี๋ยวขออนุญาตโทรถามเขาครับผมนี่ฮะตอนนี้เขาให้เข้าไปข้างหลังเลยครับ ใช่ไหมอันนี้ก็อีกที่หนึ่ง อันนี้ก็ใช้เวลานานอยู่ สามสี่ ชั่วโมงการเป่า ข้างหลังนู่นใช้เวลาสิบเป็นสิบชั่วโมงครับ แต่ของผมนี่ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงไม่เกิน บริษัทนี้เยอะมากเลยคนวิ่ง ข้อค่อนข้างแคบอยู่ครับ เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไป ทางออกก็แคบนะทุกคน ต้องออกฝั่งนู้น โอ้ยไม่มีรถทุกคน ไม่ใช่เราจะเสร็จไวเหรอวันนี้ หวานหมูเลย หวานเจี๊ยบเลยอย่างเงี้ยหวานเจี๊ยบเลย ผมต้องกลับไปเอาอีกโหลดหนึ่งครับ นี่ก็เพิ่งกลางวันเอง รีบไปด้วยวันนี้เห็นว่าพายุจะเข้าอาจจะมีทอร์นาโดได้ครับ ลมจะแรง ต้องรีบชิงออก นี่ฮะที่เราจะเป่าลงอยู่ตรงนี้ ทำการบ้านมาดีครับ <laughs> ทำไมทำการบ้านหลงนะ ใหญ่ด้วย โอเคทุกคนก็เสร็จเรียบร้อยขอ ไม่ถ่ายต่อจากนี้เนาะเพราะว่าเขาค่อนข้างเข้มงวดครับ สังเกตว่าใบเช็คอินบอกนะครับ ว่าห้ามดูดบุหรี่ ห้ามใช้โทรศัพท์ ห้ามใช้ tobacco นะฮะ ก็คือ แต่เพื่อ เอฟ ซี ก็คือทำให้ได้ดูได้หน่อยนึง แต่ว่าก็จะเคารพกฎเขานิดนึงนะครับ ก็พยายามจะไม่ใช้โทรศัพท์เพราะเดี๋ยวต้องทำงานด้วย แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ พอละไป เดี๋ยวเขาว่า